แล้วก่อนก็เติมมันกัน
คุณฝุ่นเติมมันหน่อยดิ
ไม่มีเติมอ่ะไม่ได้
เร็วๆ
คุณสมศรีลงก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงถ้านั้นถอยที่ถอยที่ถอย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 เอา
ไอ้บอส ได้สองได้สอง
เฮียนี่แหละสตาร์บอย What the fuck เชี่ยละโบ
มาฟักมาฟัก
กดตังค์
โอ้ย สมศรีเติมเงินให้หน่อยสมศรี
คุณสมศรี
อะไรคือ
เติมน้ำมันให้หน่อยเติมน้ำมันให้หน่อย
ไม่ต้องงงเร็ว
เร็ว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 
เติมเงินให้หน่อยครับสมศรี
โอ้ยหนูวินมาเจออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นแก๊งหรือเปล่า
ไม่ใช่แก๊งครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นี่เป็น ทำกันเป็นกระบวนการ
เป็นมิตรค่ะเป็นมิตรเขาเป็นมิตรแน่ๆเลยมิจฉาชีพอะ
เฮ้ยฝุ่นพูดอะไรอ่ะ
เหมือนจะใช่ใช่ไหม
ใช่หนูต้อง
อย่าทำขำนะอย่าทำขำนะฝุ่นนะไม่ตลกนะ ป้าสมศรีเขาซีเรียสนะฝุ่นนะ
หน้าผมออกจะใส่อย่างนี้บอกมิจฉาชีพไม่ใช่นะ
เออ
ไม่ใช่นะ
ชื่ออะไรกันน่ะ
ให้เต็มถังเลยค่ะ
ขึ้นรถกันครับ
โอเค
ลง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 
ไปเลยพี่ไปเลย
นี่แหละสตาร์บอย
ผู้ชายห่วยห่วยหลงรักหญิงสวยบ้านรอยคาเรียวพอกันที่ดินเนอร์ไข่เจียวเพราะน้องอยากเที่ยวโตเกียวญี่ปุ่น นะ